ช่องเดียตายสวัสดีครับ สวัสดีคนที่น่ารักนะครับและสวัสดีพ่อยกแม่ยกทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับ วันนี้เรามาดูอีเวนท์ที่ผ่านมากันดีกว่านะครับอีเวนท์ที่อัปเดตเมื่อวานนะครับอ่าวันนี้ก็ผ่านแล้วหนึ่งวันนะครับเพิ่งจะมาแสดงผลงาน <laughs> โอเคครับอีเวนต์มันที่มาใหม่รอบนี้เนี่ยผมลองดูแล้วเมื่อวานนะครับก็ถือถือได้ว่าเป็นตัวละครที่ ราคา ราคาเพชรอะไม่รู้แหละว่าแพงไหมแต่ราคาเงินจริงอะก็ถือได้ว่าถูกใจคนที่เป็นสายฟรีอยู่ไม่น้อยนะครับอืมเพราะว่าการได้มาของตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เพชรในเกมแล้วหาได้เลยนะครับอ่าถ้าพูดแค่นี้แล้วเนี่ยก็น่าจะถูกใจแล้วสำหรับคนที่เก็บเพชรมาอย่างยาวนานเก็บมาเยอะเนี่ยเขาน่าจะถูกใจนะครับเขาจะได้ไม่ต้องไปเติม costume เติมอะไรเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะไปดูกันเลยแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยอยากจะบอกกันไว้ก่อนก็คือกิจกรรมนะครับอ่ากิจกรรม arena คือมันจะมีสองตัวนี้แจกมาในกล่องจดหมายนะเมื่อวานผมไปดูแล้วก็ได้มาสองใบนี้นะครับเล่นมันให้ครบสิบรอบเนี่ยอย่างละอย่างละอย่างละตัวเนี่ยเล่นมันให้ครบสิบรอบนะครับแล้วก็เก็บไอ้ตั๋วเนี่ยที่มันได้หลังจากเล่นจบแล้วเนี่ยไปแลกของวันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับซึ่งมันยังไม่ถึงเราก็มีเวลาเล่นอยู่หลายวันนะถ้าอย่างจากวันนี้ก็ประมาณสี่วันนะครับก่อนที่จะเปิดให้แลกตอนเที่ยงนะก็เล่นให้ครบซะไปเล่นมั่วๆก็ได้ครับเล่นแผนที่ทั่วไปเก็บกุญแจเก็บกุญจงกุญแจแล้วก็เอามาแลกนะ ก็จะได้ไปนะครับทีนี้ พูดถึงตัวใหม่กันดีกว่าทำไมมันถึงราคาย่อมเยาแล้วมันถึงถูกใจสายฟรีก็เดี๋ยวว่ากันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยขอขายของก่อน C' สไตล์ช็อปนะครับรับจ้างปั๊มโค้ดเหลือเวลาแค่สองวันนะครับปิดร้านแล้ว <laughs> รอบนี้ไม่ค่อยได้ทำงานเลยนะครับเออทำงานซะบ้างเดี๋ยวข้างบ้านสงสัยใครที่ยังไม่ได้ปั๊มโค้ดนะครับก็ห้าสิบโค้ดหกสิบบาทนะครับสามารถมาใช้กับบริการของเราได้ใช้บริการขั้นต่อไปนะครับเหลือเพียงห้าสิบบาทแล้วก็หลังจบหลังจากจบกิจกรรมก็มีการจับของรางวัลแจกลูกค้าด้วยนะครับที่ชื่อว่า Lucky Draw นะใครที่เป็นลูกค้าเก่าของเราเนี่ยก็จะรู้รู้มือกันอยู่แล้วนะครับว่าการจัดกิจกรรม Lucky Draw ของเราเป็นยังไงนะครับก็ใครยังไม่ปั๊มโค้ดก็ไปใช้บริการได้ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าปั๊มโค้ดได้อะไรก็ขอ พูดอีกรอบนึงแล้วกันเพราะมันจะหมดเวลาแล้วนะฮะ ก็ปั๊มโค้ดนะครับ ดูดิ <laughs> เสียดายอ่ะเออไม่ได้เข้าเกมเลยนะครับอ๋อเสียดายจุงนะครับน่าจะไม่ทันก็ปั๊มโค้ดนะครับตรงนี้นะได้ไปเลยตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ปั๊มตัวเอง <laughs> ก็จะได้ไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เพชรบวกกับหินเพชรตรงนี้อีกประมาณแปดร้อยเป็น สองพันสามร้อย เพชรเอาหินเพชรไปแปรรูปด้วยนะครับ สองพันสามร้อย เพชรในราคาหกสิบบาทนะครับก็สามารถมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วก็เอาแสงเกียรติยงเกียรติยศเนี่ยไปใช้ได้เลยนะครับ อ่ะเรามาดูที่ตัวละครใหม่กันต่อนะครับน้องชื่อว่า ไว เค ที่ skill เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาความถูกก่อน ความถูกนะอย่างแรกเลยผมไม่รู้ว่า Little เนี่ยนะตัว L เนี่ย Little เนี่ยเขาแจกมาตอนไหนหรือได้มายังไงผมไม่ทันน่าจะเป็นช่วงที่ผมหายไปอ่ะแต่คนที่เขาที่มี Little อยู่แล้วเนี่ยเขาสามารถทำตำนานสองใบนะครับมี Little ทำตำนานสองใบมาแลกเป็นตัวตำนานได้เลยนะครับอืมเอาการ์ดตำนานมารวมกับตัว Little เป็นตัวตำนานได้เลยการ์ดตำนานก็ใช้เพชรหาได้ครับอืม เพียงแค่หา S นะครับอันนี้ สี่ใบนะครับแล้วก็คาถาหนึ่งใบ อันนี้ได้จากไหน อันนี้ก็ได้มาจากอันนี้เปิดกล่องทั่วไปนะครับ ส่วนคาถาก็ได้มาจากเปิดกล่องทั่วไปเหมือนกัน ใครที่เขามี Little อยู่แล้วอ่ะเขาก็แค่ทำการ์ดตำนานสองใบนะครับ แล้วก็จบเลย เป็น เป็นตัวจริงมาเลยนะครับ เป็นตัวตำนานมาเลยนะ เอาตัว Little บวกกับการ์ดตำนานมาออกมาเป็นตัวตำนานเลย แถมพอเป็นตัวตำนานแล้ว เกมก็ใจดีครับ ให้กล่อง rune มาเลยนะครับ อืม เป็นกล่องสุ่ม rune ไม่ใช่กล่องสุ่ม rune ขออภัย เป็นกล่อง rune ที่เป็นของตัวมันเลยนะ skill ก็เรียกได้ว่าน้อยหน่อย น้อยกว่าการเสียตังค์หน่อยนึง แต่ก็อันนี้ฟรีมี rune กันเคลื่อนย้ายเริ่ม turn สามสิบเปอร์นะ เป็น rune super นะครับ บวกแปด all stat แล้วก็ rune ป้องกันอัญเชิญนะครับ ทีนี้ไปดูไปดูเรื่องความสามารถก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่า rune จริงเสียตังค์กับ rune แจกเนี่ยมันยังไงนะครับ มาพูดถึงไวเคที่ก่อนนะครับ หลายคนคงเห็น หลายช่องพูดไปแล้ว หรือไม่ก็ได้เห็นการเล่นจริงไปแล้วนะครับ เรามาดูการ วิเคราะห์ของผมกันบ้างนะครับ เขาบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่เส้นทางเปลวไฟ เราเคยเห็นอยู่แล้วเนอะเมื่อทอยเต๋าก็เหมือนสุสาคร ก็คือทอยแล้วเป็นเส้นทางเปลวไฟนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันบังคับย้าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมยเบิลฝั่งป้องกันเนี่ยถือได้ว่ามาครบนะครับ มาครบอยู่ เพราะว่าได้ป้องกันบังคับย้ายนะ เหมือนสุสาครนะครับ เป็น passive หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมย marble ถือว่าเปอร์สูง แล้วก็อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันอัญเชิญอยู่ใน costume นะครับ อืม ทีนี้ที่ขาดไปก็แค่ขาดป้องกันเอฟเฟกต์ละลาย ไปใส่พวกเพชรน้ำเงินโล่ก็ ก็ ก็ครบแล้วนะครับ ต่อมา skill โจมตีกันบ้าง เขาบอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเริ่ม turn เลือก แปด ช่องด้านหน้านะครับ แล้วปาดาบนะ ดาบนักรบ ดาบตรงนี้มันก็คือดาบไนกี้นั่นเองครับ อ่า เป็นดาบไนกี้นะ ปาไปปุ๊บ ก็สร้าง landmark ปั๊บ สร้าง landmark ปั๊บ ก็เชิญอีกฝ่ายมาด้วยนะครับ เก็บดาบปุ๊บ แล้วก็ปาดาบต่อได้ สูงสุดใน map เนี่ยปาค้างไว้ได้สามเล่ม แล้วค่อยไปไล่เก็บ ถ้าอีกฝ่ายมาตกเนี่ย เมืองจะแพงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คร่าวๆประมาณนั้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกที่เรานะครับ เผาเงินอีกฝ่ายก็อาจจะต้องเป็นท่าไหนอ่ะ เป็นท่าปาดาบใส่ตัวเองอ่ะ ที่ตัวเองยืนอยู่อ่ะ แล้วก็เรียกเขามาเผา ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าโอกาสใช้ก็น่าจะพอมี แต่ก็คงไม่ได้ใช้ขนาดนั้น เราคงปาพื้นที่ว่าง สแปมเมืองเยอะๆมากกว่านะครับ เมื่อทอยเต๋าพันฝ่ายตรงข้าม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฝ่ายตรงข้ามคนเป็นหุ่นไล่กา อ่า ก็เรียกได้ว่าเป็นของแถมที่ไม่เลวเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีโอกาสสาดไฟผ่านเขาเนี่ย อย่างน้อยคือทอยครั้งแรกก็ได้อะ อืม เพราะทอยครั้งต่อไปมันยังไงมันต้องทอยลงดาบอยู่แล้วใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดติดอีกฝ่ายหุ่นไล่กานี่ถือว่าอยู่ไปนะ เพราะปาดาบตกพื้นไฟก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้ แรงมากนะครับ มีทั้งโจมตีโดยตรง แล้วก็มีโจมตีกายภาพที่ไว้ใจได้เรื่องดาบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันแทบจะไม่บิดผิวอยู่แล้ว มันแทบจะออกอยู่แล้วนะครับ ทีนี้สรุปกันบ้าง ส่วนตัวนะผมมองว่าตัวเนี้ยความเก่งก็อยู่ในระดับเดียวกันกับ Nike นะครับระดับเดียวกันกับ Nike เก่งกว่าหน่อยไหมเหรอ ก็ดีกว่านิดนึงในด้านของการป้องกัน เพราะว่า Nike ตัวเก่าเนี่ยเขายืนคนแรก ถ้าสมมติไม่ได้เล่นคนสองอะแล้วยืนคนแรกอะเขาไม่มีป้องกันอัญเชิญใช่ไหมครับ อืม ป้องกันเคลื่อนย้ายก็มีแค่ในหมวกนะครับ แล้วมันแล้วมันตายเลยครับ <laughs> มันโดนแล้วมันตายเลยนะครับ เออ อย่างนั้นนะถ้ายืนคนแรกมันตายเลย ไอคนนี้ก็คืออึดขึ้นมาหน่อยน้องคนนี้อึดขึ้นมาหน่อย แต่ด้านการโจมตีเนี่ยก็หวือหวากว่า เพราะมีปาดาบพร้อมกับพื้นไฟ ถ้าไนกี้ของเราอะตัวเก่าเราอะมันจะเป็นพื้นที่บริสุทธิ์ใช่ไหมไอ้ดินแดนบริสุทธิ์หรือดินแดนศักดิ์สิทธิ์อะไรอะผมจำชื่อเขาไม่ได้นะ มันก็ได้กินเฉพาะตอนที่ปลาอีกฝ่ายเข้ามาใช่ไหมแล้วอีกฝ่ายมีพวกสกงสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดเขาจะไม่ออกใช่ไหมครับอืมหรืออะไรประมาณนั้นอะแต่ยุคสมัยนี้ผมมองว่า ถ้าเกิดเราขังกรงเขาได้นะครับอ่าขังกรงเขาได้แน่นอนว่าตัวเก่ามีขังกรงนะตัวใหม่ไม่มีแต่ก็คงต้องหาใส่อยู่แล้วล่ะถ้าเราขังกรงเขาได้แล้วเรามีพื้นไฟแบบเนี้ย เราเลือกจบได้เลยนะครับเราไม่ต้องเลือกจบว่าจะต้องปาดาบจบก็ได้เราเล่นเผาไฟจบก็ได้นะครับอืมแล้วก็เอาปาดาบมาเนี่ยมาสแปมเผาโล่แล้วขังกรงได้ก็เผาไฟแทนสลับกันก็ได้เพราะเราคงเล่นกับเกาะลอยฟ้าหรือไม่ก็พวกไดเมนอยู่แล้วแต่ในระหว่างที่ยังขังกรงเขาไม่ได้ก็เอาดาบปาไปเรื่อยๆครับปาดาบบัตรเชิญปาดาบบัตรเชิญพื้นไฟอย่างเงี้ย ก็น่าจะเผาได้เร็ว ทีนี้แล้วยังไงก็ไม่แล้วยังไงครับก็ถ้าเกิดใครที่มีเพชรก็สามารถทำมาได้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งเป็นอีกแค่ตัวหนึ่งนะที่เก่งในการเล่นคนสองนะครับคนแรกก็เก่งเก่งก็เก่งอะก็เก่งในระดับเดียวกับสุสาครเพราะว่า เถียงไม่ได้ว่ายังไม่มีใครที่มีป้องกัน passive เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่านี้มันก็มีอยู่เท่านี้นะครับก็อึดเท่าที่มันจะอึดได้แล้วล่ะอืมก็เป็น Nike เวอร์ชันอัพอัปเดตอัปเกรดอัปเกรดเป็น Nike เวอร์ชันอัปเกรดถ้าใครอยากเล่น Nike อยู่หรือใครเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วอยากจะ อัปเกรด Nike ให้มันหลากหลายขึ้นก็ลองตัวนี้ดูครับแต่สำหรับผมนะส่วนตัวเฉยๆนะผมไม่ใช่คนที่เล่น Nike ขนาดนั้นนะเพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ยุคที่มันมาแรกๆอะเล่นตอนนั้นแล้วก็ไม่เล่นอีกเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้กลับไปฝึกมัน ก็เลยคิดว่า ยังไง combo กับ engine มันก็เป็น engine เดิมครับถ้าเพื่อนๆดูดีๆอ่ะมันก็แค่การโจมตีรัวนะครับรัวกับแรงอ่ะรัวจากดาบแรงจากพื้นไฟซึ่งในตอนนี้ในตลาด meta ที่เรา สุ่มกันมาเกลื่อนไปหมดเนี่ย มันก็เป็นตัวอย่างนั้นอยู่แล้วครับไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นขึ้นเลยสำหรับผมอ่ะอืมมันเป็นตัวที่ก็แค่เป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนโฉมการโจมตีก็จะเป็น engine เก่าเหมือนเดิมปาดาบเหมือนเดิมพื้นไฟเหมือนเดิมไม่มีอะไรใหม่เลยครับผมก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นกับน้องคนนี้เท่าไหร่นะอืมครับก็ เรียกได้ว่าถ้ามีตัวเก่าอยู่ผมก็ยังนะครับยังตรงนี้ยังก่อนนะ ทีนี้มีอะไรอีกที่เราพูดคุยต้องพูดคุยกันอีกนะครับเราไปดูขายของไหม เราไปดูขายของกันบ้างนะครับ ขายของมาเช็คตรงนี้ก่อนเช็คตรงร้านค้าเพชรก่อน ร้านค้าเพชร แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เออไม่ใช่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แปดสิบแปด เพชรนะครับ ก็คืออันนี้เนาะ มีลูกเต๋า มีลูกบาศก์แบบเลือกนะครับ วัตถุดิบได้ ใครวัตถุดิบขาดก็ มาซื้อตรงนี้ได้ ก็ราคา เจ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ก็คือ แปด ดอลลาร์ก็ราคาย่อมเยาหน่อยนะครับ มีลูกเต๋าการันตีตรงนั้น ของชิ้นอื่น เก้าสิบเก้า บาทได้ สองพัน เพชร ก็พอซื้อได้อยู่ครับ สองเท่าของเงินเนาะ เออ หนึ่งร้อย บาทได้ สองพัน ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ตั๋ว แปรรูปบวกกับหินเพชร อันนี้เฉยๆนะสำหรับผมอะลูกอมดาวก็ยังเฉยๆยังไม่ใช่เทศกาลมัน แพ็ควัตถุดิบนะครับ สามสิบห้า บาทแลกกันกับ ห้าร้อย เพชรค่อนข้างดูดี สามสิบห้า บาทนะครับแลกกับ ห้าร้อย เพชรค่อนข้างดูดี จะได้ไม่ต้อง ไป เสียเพชรเปิดอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นช่องทางเสิร์ฟสำหรับแพ็ค starter คนที่จะทำนะครับ นอกนั้นก็แพ็คการันตี เออ พูดถึง costume มาหน่อย costume ตรงเนี้ยถามว่ามีแจกแล้วทำไมต้องซื้ออะเห็นไหมตรงนี้มันมีผมครึ่งหนึ่งใช่ไหมเป็นสีดำอันนั้นมันผมขาวใช่ไหม อันนี้มันเป็น limited ครับ อันที่แจกเป็นชื่อว่า original นะครับ original กับ limited ต่างกันยังไง original มันเป็นแค่ สามสิบ เปอร์นะครับเอ้ยสี่สิบ เปอร์ขออภัยนี่เห็นไหมสี่สิบ เปอร์ป้องกันการอัญเชิญนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเสียตังค์ เราจะได้ หกสิบ เปอร์แล้วก็เปลี่ยนชุดนิดนึงนะครับ จากชุดแบบนี้ เป็นชุดแบบนี้นะ ก็ให้รู้ว่าให้คนอื่นได้รู้ว่าเราเสียตังค์ <laughs> เราไม่ได้ได้ของฟรีมาเราเสียตังค์โอเค ก็ประมาณนั้นนะครับ เพิ่มสี่สิบเป็นหกสิบ อือหือหกสิบก็ถือว่าหนาอยู่นะ เออ หนากว่าตัวอื่นเยอะแล้วอะหกสิบเปอร์ป้องกันย้ายอัญเชิญอะ เออ ตัวละครในหลัง อ่ะ พูดตรงนี้ก็ได้ แบ็คฮอรัสไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ คาเมนก็ยังเห็นในแผนที่โลกอยู่นะครับ ยังไม่ได้ไปไหนเนาะ ก็ ถ้าจะถามว่าภาษีก็คนนี้น่าจะดีกว่าหน่อยนึง เพราะว่าเอาไปเก็บกุญแจ เอาไปเก็บกุญแจได้ เอาไปเล่นแผนที่โลกได้ เอาไป เอาไปเล่นเกมเร็วนะครับ แบบ speedrun ของ โหมดอะไรอ่ะเขาชื่ออะไรอ่ะ โหมดไอเก็บ เก็บไอเนี่ย ทัวร์นาเมนต์เออไป speedrun กับทัวร์นาเมนต์ได้นะครับ รีบจบรีบออกแพ้ แพ้สู้ไม่ได้ก็กดยอมแพ้ไป ยอมแพ้ตาหน้าสู้ได้ อีกฝ่ายไม่มีกันวิกก็เอาใหม่นะ speedrun ได้อยู่ นอกนั้นไม่ค่อยมีของขายครับ อืม เป็นอีเวนท์ที่เหมือนเอามาเป็นกินเพชรเล็กๆอ่ะอืมถ้าเกิดใครมองภาพเดียวกันก็น่าจะเป็นอีเวนต์กินเพชรก่อนที่ของอะไรบางอย่างจะมานะครับ กินเพชรพวกแบบว่า ใครที่แบบว่าอ่าอีเวนต์นี้ไม่ต้องเติมตังก็ได้ costume มีเติมตำนาน ปิดตำนานแล้วได้ costume เลยอ่ะเขาก็เสียเพชรกันไป ถ้าเกิดเขาสบายใจเขาก็ได้ไป นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้สนใจอะไรก็พักเพชรต่อไปครับอีเวนต์นี้ประมาณนี้ ครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ วันจันทร์เดี๋ยววันจันทร์เรากลับมา stream กันอีกรอบหนึ่งนะครับ มาล่าสุดเมื่อวานนะพฤหัสเจออีกทีวันจันทร์นะครับ ขอตัวไปเสาร์อาทิตย์ไป ต่างจังหวัดนิดนึงนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ตามรับชมมาจบคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ฝากซื้อตายช็อปไปด้วยนะ อีกสองวันหมดแล้ว ไปแล้วครับ บ๊ายบาย